ครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนห้อม เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติ ทับลานนะครับ ฝั่งทางวังน้ำเขียว ฝั่งทาง วังน้ำเขียว เงียบสงบครับ โอ้สวยเนี่ยครับอันนี้ก็มี อัน อันนั้นก็เป็นที่พักในห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นค่ามาในคนละ ค่าเข้าผู้ผู้ผู้ใหญ่สิบผู้ใหญ่ยี่สิบเด็ก เด็กสิบบาท แล้วก็ตัวรถ สามสิบบาท นะครับ อืมเงียบสงบครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ อันนี้ก็เป็น ที่กางเต็นท์นะครับ ครับตอนนี้ก็ได้พูดคุยกับ กับคนที่มาพักอยู่ก่อนนะครับ ก็ ห้องน้ำก็เหมือนที่ว่าอาจจะขุ่นๆนิดนึงนะครับ ก็ไฟบริเวณนี้กางเต็นท์ก็ไม่มีนะครับ มาทางนี้ครับเดี๋ยวมันมืด ไฟจุดนี้ก็ไม่มีเราก็ต้องเตรียมมาเองนะครับ ยกเว้นถ้าไปเช่าบ้านเนี่ยบ้านมีสองราคามีพันสอง จองทางเพจนะครับอะไรสวนห้อมเนาะ อุทยานแห่งชาติอะไรทับลานที่สามอะไรนะแล้วก็มาเนี่ยก็เอาไฟมาเองนะครับ
สิบสาม
แต่ก็จะมีไฟ ไฟไฟใหญ่ให้ หมายถึงการ ทางไฟทางเนาะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูน่าจะเป็นมาครอบครัวใหญ่นะแต่ว่าคนไม่ค่อยมีแต่คนที่ชอบความสงบนะครับ มาเลยนะครับนี่ครับหน้าผา
ปฏิบัติธรรมน่าจะดี
เอ่อเหมาะเข้าค่ายลูกเสือเลย
<chuckles>
นี่ครับเดี๋ยวมาเดินดู เดินดูไอ้อะไรนะ นี่เป็นหน้าผาสวยนะครับสวยสวยมาก เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยครับ อันนี้ก็ ทางขึ้นก็จะได้รู้สึกประทับใจไหม
ก็ชอบความเงียบสงบ
เนาะ
ค่ะ ชอบ ชอบบรรยากาศ
อืม
แต่ก็แอบกลัวนิด ๆ <chuckles>
ถ้ามืดอ่ะ
เนื่องจากว่ามัน
ยุงด้วยคำว่ายุงยุงค่อนข้างเยอะนิดนึง
เออมัน อา คือมันสงบมากไปไหม บางบางครั้งก็น่ากลัว
ครับ
อืม
ครับตอนนี้ก็ เมื่อกี้ได้พูดคุยกับ ทางพี่ๆครับครอบครัวใหญ่ก็มากันหลาย แล้วก็เขาอยู่กันสองคืนครับคืนแรกก็ เอ่อ ฟ้าปิดข้างแรมแล้วก็เห็นดาวเต็มสวยมากนะครับก็จะมีไฟให้ เดินไฟก็จะเหมือนกับไฟเซ็นเซอร์นะ พอเดินผ่านไกลก็ติด นิดนึง ไปก็จะมืดสนิทนะครับนี่คือครอบครัวใหญ่เขาก็มากันหลายคน เขาบอกแต่ว่ามียุงนิดนึงคือ ตอนหัวค่ำสายๆก็หายไป ครับอันนี้ต้นลานต้นใหญ่มากเลย สวยครับต้นลาน ต้นใหญ่ก็ต้นตาลใบ พุ่มเลย ครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมาดูครับ ตากล้องขึ้นมาข้างบน ตรงนี้เป็น ขึ้นไปข้างบนตากล้อง ตรงนี้เป็นเอ่ออะไรนะ น่าจะเป็นจุดพีคนะจุดจุด สวยจุดสุดยอดของอุทยานคือตรงนี้เป็น อุทยานทับลานเนาะ อ่าแห่งชาติทับลาน แล้วก็ ยังไงล่ะ แล้วก็ มันก็เป็นหุบเขาลงไปเนาะวูบลงไป แล้วก็เขาซับซ้อนสลับซับซ้อนกัน นะครับก็ สนใจก็มา อะไรอุทยานทับลาน แห่งชาติหน่วยย่อยที่สิบสามเนาะ
สวนห้อม
สวนห้อมหอหีบออ่างมอม้าไม่อีก ค่าเข้าคนละยี่สิบบาท ค่ารถสามสิบบาท นะครับผมมาสองคนก็ เท่าไหร่
เจ็ดสิบ
ค่าเข้าค่ารถสามสิบ ค่าค่าเข้าเข้า
คนละยี่สิบ
คนละยี่สิบบาทเป็นสี่สิบแล้วก็ค่ารถสามสิบบาทนะครับ
แต่ถ้ากางเต็นท์
กางเต็นท์อีก คนละสามสิบบาท คนละเนาะคนละสามสิบบาทค่าเต็นท์นะครับแต่ถ้าเช่า
ค่ะ
เช่าบ้าน หลังละหกร้อยหลังหนึ่ง กับหลังละ พันสองหลังหนึ่งแต่ก็มีหลายๆหลังแต่มันก็อยู่ข้างๆป่านะ เชิงแบบเงียบแต่ถ้ามาหลายคนก็โอเค นะครับ ผมบอกเออเหมาะในการทำค่ายลูกเสือ <laughs> โอเค เป็นทางเอ่อที่หนึ่งที่ แนะนำสำหรับคนที่ ชอบ adventure จริงๆเงียบสงบแล้วก็มาเป็นครอบครัวที่ ที่อาจจะเบื่อรีสอร์ทนะเนาะ มากางเต็นท์จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ คนไม่ค่อยมีมานะครับก็ลองมาดูอีกก่อนจะปิดคลิปครับ อันนี้ก็ ที่มอง มาก็มีครอบครัวใหญ่ครอบครัวนี้แล้วก็มี สองครอบครัวเองแล้วก็ตรงบ้านพักก็มีหลังละหกร้อย ครอบครัวหนึ่ง นอนได้กันสี่คนเนาะ นะครับบ้านไม่มีแอร์นะครับ แนะนำนะครับมาเที่ยวเดี๋ยวผมจะมาสักวัน <laughs> โอเคครับมาดูกันที่ป้ายนี่ป้ายนี่ ห้องห้องไม่ สวนห้อม ไม่โทรนะครับสวนห้อมมองเห็นไหมจะจับให้ดู สวนห้อม สวนห้อมป่าทนแล้งทนฝน View Point the Fire Proof พวกมันเป็น หินตัดนะ เป็นส่วนหนึ่งราบสูงโคราช อืม ครับมีเป็นป่าลานนะครับ อันนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อืมโอเคครับ มาแต่อาจจะไม่สวยตรงนี้เพราะถ้าตัด ต้นไม้มันจะสวยมากนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่ก็ไม่เพียงพอนะครับ มีต้นกระบุกต้นบุก ยังใหญ่เลยครับเนี่ย
ถ้าตัดอาจจะอันตรายก็ได้
เนาะเออใช่เพราะเป็นหน้าผากลัว
ไม่น่า
ครับ วันนี้ก็ขอลากันครับ สนใจก็มาเที่ยวมาหากันนะครับ แนะนำครับ